สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตครับ กรงตับไก่แบบ ประหยัดต้นทุนครับเฮ็ดเองครับ งบประมาณนิดหน่อยครับ ใส่วัสดุ ที่มีในพื้นที่ครับ ตอนนี้ก็เสียงหมูก็ห้องรบกวนนะครับ มื้อนี้แล้วเรียบร้อยครับระเบิดระบบน้ำก็เดินเรียบร้อยครับถังจะอยู่ด้านนั้นครับแล้วก็จะ เดินท่อน้ำลงมาด้านข้างครับ แล้วก็ว่างเข้ามาใส่ระบบนิปเปิลครับ ภายในกรงครับ ของผมจะบ่มี ระยะจัก เส้นจักเส้นเลยครับคือใส่จินตนาการครับ ไม่ได้ซ้ำใดกะตีได้ซ้ำนั่นเลยครับเฮ็ดได้ซ้ำนั่นเลยครับกะ บ่ค่อยได้กะได้เกณฑ์ครับวัดออกมากะจัดการเลยครับ ซี่กรงนี่ครับ ผมที่เฮ็ดเป็นสองชั้นเนาะ ซี่กรงนี่ผมว่าคิดว่าจะเลี้ยงได้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบตัวครับ เพราะว่ามันเป็นช่องละสามเมตร สามเมตรนี่ใส่สิบห้าตัวนี่น่าจะได้เนาะครับเพราะว่ามันยาวหกเมตรนะครับมันสองสองห้อง ก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวครับเพราะว่าตอนนี้ ไก่ผมสั่งไก่สองเจ้าครับเจ้าหนึ่งนะมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบหกตัว เพิ่นให้เอาเบิดจับเบิด อ่าอีกเจ้าหนึ่งผมสั่งมาห้าสิบตัวครับไก่จะมาวันจันทร์ครับมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่สี่ตุลาครับมื้อนี้จะไป จะไปรับไก่ไปรับเองครับชุดนี้ครับ ราคาสองร้อยสิบบาทครับ กะมื้อนี้ลองระบบน้ำนะครับก็จะมีหยดอยู่นิดหน่อยครับหยดอยู่นิดหน่อยกะแค่ ไล่ท่อตอกท่อเขากะน่าจะ ใส่ได้ครับ หรือหยดอยู่นิดหน่อยกะ มีปัญหาอยู่บ่เนาะหรือบ่มีปัญหา ถังผมใส่ถังเจ็ดสิบลิตรครับ ไก่ก็น่าจะกินเบิดมือบ่เบิดเนาะครับเจ็ดสิบลิตรถ้าบ่หยดทิ้ง อันนี้ล่องล่องน้ำเมืองแล้วครับเมื่อวานนี้แสดงว่า มาตรฐานครับยังน้ำยังเต็มอยู่น้ำยังเต็มอยู่ เฮ็ดง่ายๆครับ รางอาหารนี่ก็เป็นรางน้ำเก่าที่เคยเลี้ยงเป็ดครับ ด้านนี้ ท่อ พี วี ซี เฮาบ่มีเฮากะ ตัดไม้ไผ่ลงมาเลยครับไม้ไผ่ในกอ จะเอาลำแห้งครับ เอาลำที่มันแห้งแล้วมาใส่ ตัดมากะเอามาผ่าเครื่องครับ ผ่าเครื่องก็จะได้อยู่ หลายอันอยู่อันนี้ก็จะเป็นร่างร่างน้ำเก่าครับที่เคยเลี้ยง เป็ดครับก็เอามาใส่เฮาก็แต่งแต่งเอาครับใส่ของที่ มีอยู่ นะครับให้มันเกิดประโยชน์ครับเฮาเอาทิ้งไว้เฮาก็ใส่ ประโยชน์ยังบ่ได้ก็เอามาเอามาใส่นี่ดีกว่า มันก็เกิดประโยชน์ครับ อ๋อนี่แลนหากัน แล้วขยับอันนี้ออกมาใหม่ ใส่อีกซองหนึ่งพอได้เอาไก่ลง ก็ เหลืออยู่รายละเอียดอยู่ที่นี่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวมือนี้เอาไก่มาช่วงสายๆครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า ไก่ชุดแรกนี่ เจ็ดสิบหกตัวนี่ จะใส่ได้จะใส่ได้หลายปานไหนจะแน่นบ่ ด้านด้านบนนี่ถ้ามันถ้ามันห่างผมก็จะเอา เอาไม้ใส่อีกครับ เพราะว่ามัน เป็นมือใหม่เนาะครับบ่ได้ บ่ได้คำนวณอีหยังคือเอาไม้ตีเข่าก็เอาเลยนะครับ ใหม่ๆครับที่แรกอยู่ในหัวคิดเจ้าของนี่คือ เลียนแบบกง กงเหล็กเพิ่น บ่ได้ไปเบิ่ง YouTube ก่อนว่าเพิ่นก็เฮ็ดกรงใหม่คือกัน ก็เลยออกมาในหัวคิดเจ้าของว่ากรงเหล็กเขามันเป็นสองชั้นผมก็เลยเฮ็ดคิดเฮ็ดเอาสองชั้นนะครับ ใส่เสาเถียงครับเป็นตัวยึดให้มันแข็งแรงครับเพราะว่ามันเป็นไม้เนาะ ก็แข็งแรงอยู่เด้ครับผมก็ใส่ไม้ยูคากับไม้ไผ่ครับ ต้นต้นทุนผมก็มีแค่ ซื้อนิปเปิลครับกับตะปูตีตีไม้ครับ เพราะว่าพวกท่อ พี วี ซี พวกถังนี่ผมมีอยู่แล้วครับผมเฮ็ดสวนอยู่แล้ว แล้วก็มันเหลือๆครับ อันนี้ รางน้ำนี่ก็ที่เคยเลี้ยงเป็ด มันก็บ่ได้ใช้ประโยชน์ครับก็เอามาใส่ครับ ไม้ไผ่นี่เฮาก็ตัดลงมาแต่กออยู่หน้าเฮาไม้ยูคาก็อยู่หน้าเฮา ก็บ่ได้ใช้ครับ ไอ้ก็บ่ได้เสียเงินครับ แค่แค่ได้ซื้อหลอดไฟนี่ครับเพิ่มหลอดไฟขึ้นมาอีกหนึ่งหลอดครับแล้วก็ สายไฟนิดหน่อยครับ <coughs> รายจ่ายจะบ่หลายครับเพราะว่ามันมีของอยู่แล้วแต่ว่าถ้าซื้อใหม่ๆก็ อาจจะหลายบาทอยู่ ก็สิหลักพันนี่แหละครับ บ่บ่หลายบ่หลายบาทเนาะเพราะว่าโรงเรือนเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเฮาก็เป็นเถียงนา ก็เฮ็ดง่ายๆครับบ่ได้สวยงามนะครับเฮ็ดแบบ ใครออกมานี่ก็เก็บเอานี่โลดครับบ่ได้ บ่ได้บ่ได้เฮ็ด งามบ่ได้เฮ็ดโชว์เนาะ ก็ด้านข้างก็จะใส่สแลนครับ ล้อมไว้ครับด้านล่างก็จะเป็น อ่า ระแนงไม้ไผ่ครับด้านนั้นจะเป็นกระเบื้องครับ อาจจะทึบแน่ เพราะว่ากัน กันหมากัน อ่าแมวครับ แต่ว่า ช่วงฤดูหนาวนี่เดือนหน้านี่กะ สิดีครับเพราะว่า ลมก็จะมาก็จะปะทะด้านนั้นต้นไม้ครับแล้วก็จะ เอาใส่สแลนบังอีกนิดหน่อยครับ คิดว่า ชุดร้อยยี่สิบตัวนี่เป็นชุดทดลองครับ ชุดชุดน้อยนี่ครับ ชุดน้อยที่ผมเคยลงไปนะครับ ตอนนี้ได้วันเสาร์ได้หกสัปดาห์พอดีครับ ได้เดือนครึ่งครับ แข็งแรงครับ ผมลงไปยี่สิบตัวครับ ตอนนั้นผมบ่ได้กกไฟครับฝนตกแห้ง คิดว่ามัน เอาเลี้ยงใส่กรงนกไว้คิดว่ามันสิให้ความอบอุ่นกันที่แท้มัน มันสุมกันตายครับ ถ้าเฮาถ้าเฮาสิเลี้ยงไก่น้อยอีหลีเฮาต้องมีไฟให้กกนะครับ ชุดนี้ผมผมเอามาเลี้ยงทดลองซื่อว่า ถ้าผมเลี้ยงลูกไก่น้อยแล้ว เขาสิ รอดบ่ รอดครับผ่าน ที่นี่ความคิดผมก็เลย สิเลี้ยงชุดนี้ครับ มื้อนี้กับวันจันทร์นี่สิลง ชุดนี้ให้มันได้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบหกตัวนี่แหละครับ ที่ไปเช็คเช็คมาเพราะว่าสั่ง สั่งเพิ่นเอามาส่งน่ะห้าสิบ แล้วก็จะไปเอานี่เจ็ดสิบหกตัวครับ เช็คยอดไก่แล้ว ก็ร้อยยี่สิบหกตัว ร้อยยี่สิบหกตัวนี่สิเลี้ยง เลี้ยงเป็นทุนครับเลี้ยงเป็นทุนก่อนอันดับแรก ได้ได้ได้จัก กุมภามีนาครับ มีนาที่เขา เริ่ม ไข่เต็มเต็มที่ ผมก็จะซื้อไก่น้อยมา ซื้อไก่น้อยมาจักร้อยห้าสิบตัว เพื่อเพื่อยั่งเพื่อเพื่อบ่ยั่งเนาะครับ สิซื้อไก่น้อยมาร้อยห้าสิบตัวแล้วก็จะเลี้ยงเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบชุดทดลองนี่ครับ ให้สิเลี้ยงแบบชุดทดลองนี่ แล้วก็จะเฮ็ดคอกเพิ่ม บ้านก็จะมีไข่สองรุ่นแต่ไก่จะห่างกันอยู่ ไก่ชุดนี้นะจะไข่อยู่ประมาณห้าเดือนแล้วผมจะเลี้ยงไปอีกเลี้ยงไก่น้อยประมาณสี่เดือน สามสี่เดือนผมจะลงไก่น้อย พอไก่น้อยเริ่มไข่ได้ สี่ห้าเดือน ไก่ชุดนี้จะไข่ได้แปดเดือน มันจะเป็นรุ่นครับบานนี้ ผมผมจะเฮ็ดจังซี่ครับเพราะว่าซื้อไก่สาวมานี่เฮ็ดให้มันเป็นต้นทุน ผมจะประหยัดต้นทุนคือเอาไก่น้อยมาเลี้ยงครับที่นี่เขามีประสบการณ์เลี้ยงไก่น้อยแล้ว อนุบาลเป็ดแต่กี้ผมอนุบาลที่ละ สองพัน ตัวครับเป็ดบาบารีครับที่ละ สองพัน ตัวกะ หายแน่ สิบยี่สิบตัวครับ เพราะว่าหลอดไฟบ่พอมันสุมกันหลายตอนนั้นผมก็ผมอนุบาลกับหน้าหนาวแน่หน้าฝนแน่เขาไปสุมกันตอนตีสามตีสี่ครับเป็ดน้อย ตีสองตีสามตีสี่ตอนหัวค่ำเขาจะบ่สุมครับ แปลกครับพอพอมาจับพอมาจับได้นี่เลี้ยงไปสี่ห้ารุ่นหกรุ่นครับจังมาจังมาจับได้ว่าโอ้เขา เขาไปสุมกันช่วงนั้นเฮาน่ะเมื่อยนอนพอดี เพราะว่าเฝ้าฮอด ห้าหกทุ่มเขายังกินอาหารเสยอยู่ครับก็เลยก็เลยกลับ ที่นี่ตอนเช้าออกมาเนี่ยโอ้สุมกันเลยครับบาดนี้เปลี่ยนใหม่บาดนี้ ตอนหัวค่ำบ่เฝ้าครับตีสามเฮาลุกออกมาเลยบาดนี้จังมาจังมาจัดการเขากะ ปัญหาก็ลดลงครับ ปัญหาการ สุมกันลดลงครับบัดนี้ เฮาก็เพิ่มหลอดไฟเข้าไป แล้วช่วงหนาวนี่หนาวครับครับแถวบ้านผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่ง ตอนเอาไก่ เอาไก่ชุดแรกมาลง แล้วก็ วันจันทร์ ชุดสองมา จะเต็มเต็มเต็มกรงพอดีครับสองข้างนี่ ความยาวนี่หกเมตรครับ ความยาวนี่หกเมตร ถ้าตีเป็นตารางเมตรนี่ครับ สามเมตรสามเมตรคูณหกเมตร สามหกสิบแปดสิบแปดตารางเมตร มันจะเลี้ยงไก่ได้อยู่ แค่ร้อยตัว แค่ประมาณร้อยตัวเนาะอันนี้คือคือคือคอกที่เลี้ยงอยู่พื้นเนาะครับ อันนี้ผมเลี้ยงเป็นกรงตับ มันก็จะใส่เนื้อที่หน่อยแน่แล้วก็อันนี้ก็ เป็นช่องให้เฮาย่างไปเก็บไข่ไปให้อาหารไก่ครับ แล้วก็ ดูแลเพิ่น จะได้อยู่ประมาณ กะกะคิดคิดว่าจะลง ประมาณที่แรกว่าจะลงประมาณร้อยสามสิบตัวเนี่ยครับ เพื่อตอนเขาไข่ เต็มที่เนาะให้มันได้จักสี่แผง เพราะว่าอาหารเราต้องใส่มื้อละสิบห้ากิโลอยู่แล้วนะครับ กระสอบหนึ่งก็จะได้สองมื้อ ก็ รอ รอชมรอติดตามครับว่า แนวคิดคือผมนี่ สิ สิได้บ่ สิได้คือความคิดบ่สิ ไก่ไข่สิตอบโจทย์บ่ การ เฮาเลี้ยงสิขาดทุนสิได้กำไรบ่เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็น ตาราง ให้เบิ่งครับ ว่าแนวคิดคือผมนี่ เลี้ยงชุดแรกร้อยยี่สิบตัวเป็นทุนแล้ว เลี้ยงไก่น้อย ลูกไก่น้อยครับประหยัดต้นทุนเป็นชุดสอง เอามาเสริมกันครับแล้วเราก็จะบ่ต้องซื้อ เราจะบ่ต้องซื้อ ไก่สาวความไข่เลยที่นี่ เราซื้อไก่น้อยอย่างเดียวครับ เดี๋ยวค่อยติดตาม อี พี ต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารดีๆเด้อครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ